สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนค่ะ มีตาสินยายแดงก็ได้มา สวนคือเก่านะพี่น้อง เบิ่งพ่อตาเพิ่นมาเอาหญ้าเพิ่นก็มาเฮ็ดนำต้นพร้าวเพิ่น เพิ่นมากรีดมาอันนั้นต้นพร้าวเพิ่นออกเนาะพี่น้อง เพิ่นเอาเหยื่อหุ้มออก
เอาส้มตำไม่กิน
นี่ก็มาเฮ็ดแต่นำฮั้วนำสวนเพิ่นเนาะพี่น้อง
ให้มันหกเนาะ
มันหกแล้วว่ะ เป็นหญ้าเป็นหยังเพิ่นก็เก็บออก
นี่ก็มาหก
นี่ก็จะเป็นบักฮุ่งนะพี่น้อง เป็นบักฮุ่งนี่ก็ดก อีหลีเนาะ ดกแห้ง แต่ว่าต้นนี้บ่ได้ปลูกพี่น้องหว่านเอา เพิ่นก็เกิดเนาะ มีต้นเดียวนี่ล่ะพี่น้อง ปลูกบ่เป็น ปลูกยามใดเป็นแต่บักฮุ่งผู มีต้นเดียวนี่หว่านเอาเลยเกิด จะเป็นต้นบักม่วง เบิ่งพ่อตาเพิ่นเฮ็ดเอาหญ้า ต้นพร้าวเพิ่นกำลังงามพี่น้อง กำลังเป็นต้นเป็นกอเนาะ อืม มาทางนี้เพิ่นก็จะเป็นหนองปลา หนองปลาก็น้ำหลายคัก เพราะว่าฝนตกเนาะ
คุณได้ใช้หมานี่นะ
จ้า ยายแดงก็บ่มีแนวให้เบิ่งนะพี่น้อง เบิ่งนำฮั้วนำสวนกะ
มดแดงละนี่มดนี่นี่นี่
มีความสุขแล้ว
มดแดงนี่มดส้มนี่นี่มดนี่รอ
อืม
มดส้มลงมากินน้ำไปนี่
แม่
ลงกินน้ำ
เบิ่งบรรยากาศนำฮั้วนำสวน อีหยัง ใส่หมดแดงเบิ่ง น้ามานั่งนำยายพี่ มานั่งอยู่ในสวนกำลังเป็นโฮมเนาะพี่น้อง มีต้น บักพร้าวบักม่วง ไปทางไหนก็เป็นต้นบักเขียบ อยู่ฝั่งนั่นเพิ่นก็จะเป็น ศาลาเนาะพี่น้อง เป็นศาลาเบิง ยามร้อนๆเพิ่นก็จะมา นั่งชมป่า อาคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้เนาะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ตาสินยายแดง ชาแนล ขอบคุณค่ะ